ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ การันตีโดยสถานที่ใช้งานจริงค่ะ สุวรรณภูมิค่ะ ห้างดังไอคอนสยาม วัดหลวงพ่อโสธรค่ะ และยังมีอุตสาหกรรมต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะ นี่คือประตูน้ำทองเหลือง หรือ gate valve นั่นเองค่ะ แข็งแรงติดตั้งง่าย เปิดปิดวาล์วได้ดี และไม่เป็นสนิมจ้า ใครที่กำลังมองหาประตูน้ำทองเหลืองนะคะ ทางร้านเราค่ะมีจำหน่ายตั้งแต่ สี่ หุ่นจนถึง สี่ นิ้วเลยจ้า ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เคยใช้ตัวนี้ค่ะ แบรนด์ดัง อุ๊ย แต่ราคามันแพงไปใช่ไหมคะ หรือว่าใช้ตัวนี้ค่ะ แบรนด์ no name ตามท้องตลาดนะคะ แต่ว่าราคาถูกกว่าก็จริงค่ะ แต่คุณภาพก็ย่อมต่างกันนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ด้านหน้านี้ค่ะ ประตูน้ำทองเหลืองหรือว่า gate valve คุณภาพดี เทียบเท่าแบรนด์ดังค่ะ แต่ราคานะคะ รับรองเลยค่ะว่าย่อมเยา รู้ไหมคะ ว่าประตูน้ำทองเหลืองเขาทำหน้าที่ยังไง นี่เลยค่ะ เขานะคะก็ทำหน้าที่โดยการเปิดปิดแบบนี้เลยค่ะ หมุนนะคะ และทำหน้าที่นะคะ เชื่อมระบบน้ำนะคะ ด้วยเกลียวตรงนี้เลยค่ะ ใช้กับระบบน้ำเย็นน้ำร้อน และไอน้ำแรงดันต่ำค่ะ ใช้กับงานสุขาภิบาล ระบบส่งน้ำ งานแนวท่อประปา ปั๊มน้ำแทงน้ำทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะ ท่านใดนะคะสนใจตัวประตูน้ำทองเหลืองนะคะ ทางร้านเราค่ะมีหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีตัว ball valve นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิด พี วี ซี นะคะ ยู พี วี ซี ค่ะ กลุ่ม butterfly valve ค่ะ gate valve ค่ะ ประตูน้ำทองเหลือง และยังมี check valve นะคะ ที่เป็นแบบทองเหลืองกันน้ำย้อนกันน้ำกลับนะคะ ยังมีค่ะตัววาล์วชนิดเหล็กหล่อนะคะ และนี่เลยค่ะ Y strainer นั่นเองค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทร ทักและแชทมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ สามารถให้นะคะข้อมูลแล้วก็ราคากับคุณลูกค้าได้โดยตรงเลยจ้า